สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้มานอกสถานที่กันนะครับเพราะว่าเดินทางไปหลายจุดนะฮะในส่วนของในประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็ทำคลิปไปตามจุดต่างๆแล้วก็คอยรายงานเรื่องราวสถานการณ์ที่น่าสนใจมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำมาเสนอเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขาจู่ๆก็ออกมาบอกสวัสดีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ปรากฏการณ์ที่เห็นก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายอีกคนหนึ่งไปเดินสายนะฮะไปพบกับชาวนา นะครับขณะเดียวกันปรากฏการณ์ที่เห็นเนี่ยยังเห็นถึงการเคลื่อนไหวการต่อต้าน Single Gateway นะครับด้วยการออกโจมตีเว็บไซต์ของรัฐทั้งที่ว่าจะโจมตีบอกว่าจะโจมตีวันที่ยี่สิบจู่ๆก็มาโจมตีวันที่สิบเก้าในทันที นะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือวันเวลาเดียวกันเป็นวันที่คณะรัฐมนตรี เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นวันช่วงเวลาเดียวกัน <coughs> นั่นคือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เห็นนะครับขณะเดียวกันในส่วนของวัดก็กำลังแผ่วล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 ง นะครับปรากฏการณ์ที่เห็นท่านผู้ชมเห็น ท่านผู้ชมเข้าใจไหมฮะแล้วนี่คือปรากฏการณ์ ท่านผู้ชมมองกลยุทธ์ทางการเมืองสิมันคืออะไร นะครับมันคืออะไร นะลองคิดให้ดีฮะปรากฏการณ์ที่ว่าเนี่ย มีอย่างเงี้ยคือปรากฏการณ์ นะกลยุทธ์มันคืออะไร นะสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือสิ่งที่เห็น กลยุทธ์อะไรกันเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับ ลองคิดผมให้เวลาคิดสองนาที หนึ่งนาทีพอหนึ่งนาทีพอคิดสิฮะว่าเขาทำอะไรปรากฏการณ์เหล่านี้มันเห็นคนมาอวยพร เห็นโจมตีเว็บรัฐ นะเห็นในเรื่องของ การถล่ม Single Gateway การถวายสัตย์ปฏิญาณ การเอาคนไปลงในพื้นที่เพื่อที่จะพบกับชาวนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สองคนอดีตนายกสองคนอะไรเงี้ย มันหมายความว่าอะไร ในกลยุทธ์ทางการเมืองมันคืออะไรเออฟังมาตั้งนานแล้วคิดบ้างคิดบ้างนะฮะมันคืออะไรกันแน่ นะ เอานะฮะบางคนก็อาจจะคิดออกแล้วบางคนก็อาจจะคิดไม่ออกบางคนก็นั่งอมยิ้มอะไรวะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เอาเล่าให้ฟังนะหลักเหล่านี้เนี่ยคือกลยุทธ์เขาเรียกว่าอาณาสัญญาณนะครับ หลังจากที่เขาออกมาเนี่ยถ้าดูผิวเผินก็จะเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องการออกมาเฉยๆอวยพรปีใหม่ก็เท่านั้นเองนะฮะจริงแล้วกลยุทธ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการกลยุทธ์อาณาสัญญาณอาณาสัญญาณเนี่ยให้สู้จึงเป็นที่มาของการโจมตีเว็บไซต์ของรัฐสามเว็บไซต์ได้รับความเสียหายและล่มไป นะครับและล่มไป แล้วก็ขณะเดียวกันทำไมเขาต้องทำวันนี้ในวันที่สิบเก้าทั้งที่ว่าประกาศว่าจะทำวันที่ยี่สิบ เพราะว่า วันที่สิบเก้า จู่ๆก็มีการให้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเขาจึงโจมตีในจังหวะนี้พอดี นี่คือกลยุทธ์ของเขานะครับเพื่อทำอะไรลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ลดความน่าเชื่อถือของชาติ นี่คือกลยุทธ์ของเขา การออกมาแค่อวยพรน่ะใครไปคิดอ่ะว่ามันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ทำไมเขาต้องส่งคนไปหาชาวนาด้วยเพราะหลักเขาทำสองหลัก คือหนึ่ง ปลุกมวลชนหลอกมวลชนออกมาเยอะๆ โกหกซ้ำๆจนเข้าใจเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงสอง อ่าใช้ไซเบอร์ หรือเขาใช้ว่านักรบไซเบอร์ในการโจมตี นะฮะเพื่อลดความน่าเชื่อถือของรัฐซึ่งเป็นหลักสากลที่ใช้มาในหลายประเทศนะฮะใช้หลักนี้ในหลายประเทศมาเห็นไหมฮะ ดูผิวเผินและ เฮ้ยดูปรากฏการณ์แล้วไม่น่ามีอะไรแต่เชิงกลยุทธ์เฮ้ยเขามีหลักในการทำปรากฏการณ์เหล่านี้นะท่านผู้ชมลองมองเห็นแล้วใช่ไหมฮะเอาล่ะทีนี้ ในส่วนของภาครัฐล่ะ นะในส่วนของภาครัฐเขาทำอะไรนะครับ ภาครัฐ ผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกแหละ เป็นการตัดสินใจที่เร็วเกินไป เร็วเกินไปคืออะไรคือไปรีบ รับ ร่างพรบคอมพิวเตอร์นะครับเขาก็เอาเหตุนี้มาใช้ในการโจมตีคือการเมืองมันมีจังหวะ สังเกตว่าไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาวางไว้วันที่สิบเก้าเพราะอะไรเป็นวันที่ถวายสัตย์จึงโจมตีเว็บรัฐเห็นไหมฮะเขาวาง timing ไม่เป๊ะเลยอันนี้เขาถูกนะอันนี้เขาถูกต้องยอมรับว่าเขาทำถูกในเรื่องของ timing แล้วมันจะได้จังหวะแต่จุดอ่อนของมันคือมันไม่สามารถจะมันแค่แต่ลดความน่าเชื่อถือแต่มันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงการบริหารได้จริงไหมฮะเห็นไหมฮะมันมีจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคโอกาสนะตามหลักทฤษฎี SWOT analysis เนี่ยมันจะมีหลักของมัน มันไม่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่มันแค่ลดความน่าเชื่อถือเป็นการต่อสู้นะครับในส่วนในวันที่สิบเก้าเกิดอะไรขึ้นนะวันที่สิบเก้าภาครัฐนะรัฐบาลทหารเนี่ยเขาก็ดำเนินการในเรื่องของเรียกร้องบังคับเรียกร้องค่าเสียหายจำนำข้าวเอ้ยทำไมภาครัฐก็ทำอย่างนั้นเพราะในกลยุทธ์นี้หัวใจสำคัญของเขาที่เขาทำทั้งหมดเขากลัวเรื่องการบังคับกฎหมายคือการยึดทรัพย์นั่นเองสั่งให้ยึดทรัพย์บังคับบังคับบังคับคดีก็คือ คือเรียกคืนในสี่สิบห้าวันแล้วให้คืนทรัพย์เรื่องของการจำนำข้าวภายในสิบค่าเสียหายภายในสี่สิบห้าวันตามคำสั่งของปปชไปแล้ว เรื่องคดีทุจริตจำนำข้าวพอไม่ทำภายในสี่สิบห้าวันครบสามสิบวันให้โอกาสอีกสิบห้าวันครบปุ๊บรวมเป็นสี่สิบห้าวันก็ต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายนะครับในการยึดทรัพย์เอาไว้ง่ายหลักง่ายๆคือถ้าไม่พอรัฐก็ต้องมีความจำเป็นจะต้องหาทางเอามาให้พอ <laughs> มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่ไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ทำก็ละเว้นอันเนี้ยคือคือหลัก คือหลักทั้งสองฝ่าย <coughs> ในการเดินในเชิงกลยุทธ์ถามว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะฮะหลังจากเกิดเหตุอย่างเงี้ยเกิดเหตุอย่างเงี้ยไปแล้ว นะครับมีการส่งอนัสัญญาณนะฮะว่าให้สู้นะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์การต่อสู้ของนักรบไซเบอร์เกิดขึ้น แล้วก็มีการจะเคลื่อนขบวนม็อบชาวนาซึ่งก็มีความพยายามนะแต่ถามว่าจุดติดไหมผมว่ายากยากแต่ก็มีความพยายามเขาก็ต้องพยายามธรรมชาตินะฮะเพราะว่าตอนนี้ วัดก็เสียเปรียบนะฮะความชอบธรรมก็น้อยมากเพราะรัฐบาลใช้หลักนิติรัฐ อย่างสมบูรณ์ นะฮะทำให้เกมขณะนี้อ่อนแรงไปมากเลยนะฮะ ฝ่ายต่อต้านชาติเนี่ยอ่อนแรงไปเยอะพออ่อนแรงไปเยอะการที่จะมาเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆแบบนี้เนี่ย ยาก ยากผมเรียกว่ายากนะครับ เอาละนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะนะปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้นะครับมันเป็นการสัญญาณลุกในเมื่อเขาทำไซเบอร์ได้ระดับหนึ่งสงครามสงครามไซเบอร์ได้ระดับระดับหนึ่งซึ่งผมเรียนไปแล้วนะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดิมพวกเดิมสีเดิมพรรคเดิมกลุ่มเดียวกันที่เคยดำเนินการมาแล้วถ้าเขาทำแบบนี้แล้วไม่สำเร็จหรือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ยมันแค่ได้ลดความน่าเชื่อถือจะเกิดอะไรขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าสิ้นปีอันตรายฮะ เพราะในวัดเขาจะมีการชุมนุมกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าเป็นต้นไปยาวจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดอ้างว่าสวดข้ามปีแล้วก็ระดมคนใหญ่เข้าไปนะครับที่วัดบางแห่งเนี่ยก็มีการจ้างคนนะใช้หลักทฤษฎีอะไรอุดมเงินคือยังไงใครไปนอนวัดให้ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ใช้หลักทฤษฎีอุดมเงินคลองสามชาวบ้านแถวนั้นถูกจ้างวานไปซึ่งเป็นเจ้าเรื่องของเจ้าที่ละต้องไปดูว่าใครเป็นคนจ้างวานให้มีการขัดขวางแกนนำเป็นใครอันนี้เป็นเรื่องของเจ้าที่ที่ต้องไปติดตามนะครับ ว่า ใครถูกจ้างวานแกนนำใครเป็นคนพาไปอันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะครับให้การสนับสนุนการหลบหนีของคนร้ายนะครับอันนี้มีความผิดตามกฎหมายชาวบ้านอาจจะไม่รู้ตกเป็นเหยื่อใช่ไหมฮะหลักการต่อสู้มันจะมีฝ่าย ชาติฝ่ายต่อต้านชาติแล้วก็เหยื่อไอ้เหยื่อเหล่านี้เนี่ย มันก็จะต้องตกเป็นเหยื่อต่อไปนะครับสิ่งเหล่านี้คือคือคือปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับเอาละ เหตุการณ์จะเกิดจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับในช่วงปลายปี ไม่ค่อยจะมีสถานการณ์ที่ดีนักถ้าเจ้าที่ชะล่าใจ นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นในช่วงการรัฐประหารของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน หรือคมช.ในสมัยนั้นนะครับนั่นก็คงจะเป็นบทเรียนที่ดีน่าจะเข้าใจความหมายแล้วนะครับ และภาครัฐเขาเตรียมอะไร การประชุมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ได้เรียกประชุมเป็นหัวโต๊ะในการคุมควบคุมการเตรียมพร้อม นะครับในเรื่องของสถานการณ์ช่วงสิ้นปีเนี่ยนะครับในการรักษาความปลอดภัยก็ทำถูกไหมก็ทำถูก ถูกต้องอันนี้รัฐบาลทำถูกต้องเลยในการเตรียมพร้อมช่วงสิ้นปีต้องมีการเตรียมพร้อมจะต้องมีการลุกก่อนรับไม่ใช่ว่าตั้งรอให้เกิดการตู้มขึ้นมาแล้วจะมาค่อยมานั่งตามหาคนร้ายอันนี้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต้องอะไร ต้องรุกที่ผ่านมารัฐบาลเขาลุกมาเยอะไหมเขาลุกมาเยอะฮะคนจะก่อเหตุในกรุงเทพมหานครมีคนเตือนเขาบอกว่าจะมีการก่อเหตุใหญ่นะฮะตั้งแต่ช่วงสิบสองสิงหาที่ผ่านมาช่วงการ Bike for Mom Bike for Dad เขาก็ระวังพอเกิดเหตุหนึ่งวันพอพอระวังช่วงนั้นพอเกิดเหตุหนึ่งพ้นมาหนึ่งวันก็เกิดเหตุที่ราชประสงค์ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะ จากนั้นเสร็จก็จะมีการก่อเหตุแต่ตอนหลังๆเขาก็รู้ทันก็ไล่กวาดก็จับกลุ่มกลุ่มที่จะวางแผนก่อระเบิดก่อวินาศกรรม ในมหานครกรุงเทพมหานครแล้วก็ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เราจะเห็นว่าความพยายามของคนกลุ่มนี้พยายามดิ้นดิ้นเพราะหลัก เรื่องของทุจริตจำนำข้าวจึงเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยจะดีนักนะครับเพราะว่าฝ่ายต่อต้านเนี่ยฝ่ายที่จะทำลายชาติเนี่ยเขาเสียเปรียบ วัดก็เสียเปรียบจำนำข้าวก็เสียเปรียบความชอบธรรมเสียเปรียบก็ใช้วิธีเดียวในการต่อสู้ก็คือใช้หลักไซเบอร์แล้วก็พยายามคาดหวังว่าจะมีชาวนงชาวนามีม็อบที่เขาจ้างออกมาเยอะๆแต่ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวัดเนี่ยมันส่งผลทำให้มันเห็นว่าตัวเลขมันแค่เหลือแค่หมื่นกว่าคนเจ้าที่วัดเจ้าที่ของวัดอยู่พันกว่าคนเนี่ยนะครับก็แสดงว่าไม่เกินหมื่นคนจะจัดจ้างหรือใช้หลักอุดมเงินทฤษฎีอุดมเงินการจัดจ้าง นะฮะแล้วก็มาพูดพูดพูดเพื่อครอบงำจิตใจให้กลายเป็นอุดมการณ์มันยากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนละนะครับมันก็เลยทำให้กำลังเขาอ่อนแรงลงไปมากนะครับ ทีนี้การเตรียมพร้อมของภาครัฐในเรื่องของ Single Gateway เขาทำถูกไหมในเรื่องพรบคอมเขาทำถูกไหมในตอนนี้เขาใจร้อนในการทำพอใจร้อนในการทำก็เกิดแรงต่อต้านน่าจะทำงานให้มันมันเสร็จเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่งานนั้นก็ไม่เอางานนี้ก็จะเอาก็จะทำทุกอัน ก็ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละก็เลยเป็นอย่างนี้ผมก็เคยเขียนไปแล้วก็เคยพูดแล้วว่ามันตัดสินใจเร็วไปใจร้อนไป นะครับมันมีทุกอย่างมันมีจังหวะโอ้ยจริงๆไอ้เรื่องพรบคอมทำได้วันที่ยี่สิบแปดเลยนะวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมคนปีใหม่ก็ทำก็ทำไม่เห็นเป็นไรตอนนั้นคนไม่สนใจหรอกนะฮะมาสนใจพรบคงพรบคอมจะปลุกอะไรตอนปีใหม่ปลุกไม่ขึ้นหรอกนะครับ แต่ไม่เป็นไรสถานการณ์มันทำมาถึงจนขนาดนี้ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาดำเนินการในเรื่องของข้อกฎหมายพลเอกประยุทธ์เข้าประชุมเองในเรื่องข้อกฎหมายเพื่อที่จะเอาผิดตามหลักนิติรัฐเพราะมีกฎหมายอยู่แล้วเรื่องพรบพรบคอมพิวเตอร์พรบความมั่นคงอะไรเรื่องนี้มันมีอยู่แล้วในอันนี้มันไม่ยากนะฮะก็คงดำเนินการไปแต่กลุ่มแฮกล่ะเป็นกลุ่มใครนะฮะก็ ไม่ต้องบอกอะพรรคเดิมพวกเดิมสีเดิมกลุ่มเดิมแค่นั้นนะวิธีการก็ทำยังไงบอก ตำรวจว่า ไอ พี เขาอยู่ต่างประเทศไม่ใช่อยู่ในประเทศแสดงว่าคุณตำรวจเขาไม่ทราบไงว่าวิธีการที่จะทำ ไอ พี เหล่านี้มันง่ายมากนะฮะไปร้านเกมอะเวลาจะเล่นเกมอะเด็กมันจะเล่นเกมเนี่ย มันจะเล่นเกมใช้ ไอ พี ภายในประเทศเนี่ยมันไม่ได้นะเขาต้อง ใช้ ไอ พี ต่างประเทศนะครับ ไอ พี ต่างประเทศก็จะมีวิธีการมันจะมีกระบวนการแต่มันก็ยังชี้กลับมาที่ในประเทศอยู่แต่ถ้ามองผิวเผินเนี่ยมันก็จะเห็นอยู่ต่างเป็น ไอ พี ต่างประเทศไปที่อยู่ต่างประเทศแต่ มันจะยังไงมันก็ชี้มาในประเทศอยู่นะครับวิธีการไม่ยากหรอกนะครับโอ้โหคนชำนาญคอมพิวเตอร์ไปผมพูดอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะฮะไปถามสันติบาลดูสันติบาลเขาทราบนะก็จะสามารถได้ตัวคนร้ายไม่ยากเลยนะฮะเกมนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่สำหรับผมผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นเรื่องลำบากอะไรนะครับการดำเนินการขณะนี้ ทางภาครัฐ ตั้งรับไม่ได้ ก็รู้เห็นเหตุการณ์อยู่แล้วมันจะต้องมีปรากฏการณ์อย่างอื่นเกิดขึ้นมาในสถานการณ์ตามหลักกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วมันจะเกิดขึ้นมาในช่วงระหว่างนี้แต่ผมมั่นใจว่ามันจะผ่านห้วงปีใหม่ไปได้ เพราะว่าอะไรถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นห้วงปีใหม่ประชาชนไม่สนใจประชาชนสนใจการฉลองปีใหม่อยากกลับบ้าน <laughs> ไม่สนใจหรอกเออนะไม่สนใจหรอกใครจะมาสวดมงสวดมนต์อะไรกันเนี่ยจะเรียกคนเข้าไปก็สนใจกลับบ้านฮะสนใจอยากจะฉลองปีใหม่กับครอบครัวปีหนึ่งมีสักหนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็สนใจอย่างนั้นมากกว่าแต่มาตรการการเตรียมพร้อมที่ภาครัฐเขาทำเนี่ย ที่รัฐบาลของทหารเขาทำผมก็ทำถูกนะทำถูกแล้วนะฮะแต่มันจะมันต้องทำก่อนและหลังไงถ้าไปทำก่อนอย่างเดียวเนี่ยนะฮะหรือว่าไปทำช่วงระหว่างอย่างเดียวเนี่ยที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์ในราชประสงค์ช่วงหลังก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าที่เขาได้พักแล้วไง การเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดมันดาวลงไปแล้วมันเบาลงไปแล้วเพราะว่าคนร้ายที่จะก่อวินาศกรรมกลางกรุงเทพถูกจับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาก็วางแผนวางแผนโดนจับหมดแล้วทีนี้ทำให้ เจ้าที่ก็มีโอกาสพักช่วงหนึ่งแล้วกับช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นการช่วงที่ต้องเข้มงวดเตรียมพร้อมให้หนักเพราะสถานการณ์ไม่ปกติผมเรียนนะฮะว่าสถานการณ์ไม่ปกติแล้วก็เขาก็มีการประชุมเตรียมพร้อมมาละนะสิ่งเหล่านี้ที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะฮะเราอาจจะชมปรากฏการณ์อย่างเดียวในเชิง ข่าวสารทางการเมืองนะหรือว่าข่าวสารที่น่าสนใจแต่ผมเรียนท่านผู้ชมทราบนะไปดูในเชิงกลยุทธ์แล้วเราจะเห็น เห็นเลยว่าหลักที่มันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นอะไรและอนาคตเราจะเห็นอดีต ผมเล่าถึงอดีตคือปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับปัจจุบันปรากฏการณ์อย่างนี้อนาคตเราเห็นแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและต้องดำเนินการยังไงนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวทางการเมืองนะครับที่มาบอกเล่าสู่กันฟังวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระ องค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัยมีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล